สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหลั่งพี่น้องเอ้ย บ่าวหลั่งมาเก็บบรรยากาศหรือว่าช่วงกินข้าวของชีวิตแรงงานลาวมาขายแฮงอยู่ในประเทศไทยทุกคน สวัสดีบ่าวยิว สวัสดี โอ้ย สวัสดีอัน FC เพิ่นแหน่ บ่าวยิว โอ้ย สวัสดี สวัสดี
จ้า
นี่ สวัสดีบ่าวยี สวัสดี โอ้ สวัสดี โอ้ย ได้หยังกินมานี่บ่าวยี อีหยังนี่ พอเข้าห้องนะ
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ ไปซื้ออยู่ไสนี่ฮะ มีบ่ ร้านใดบ่าวยี บอกบ่าวหลั่งแหน่ดู สิไปซื้อกินนำนี่ ร้านป้าใดวะ
ร้านป้าใหญ่
มีเนาะ อ๋อ
อ้าว ก๋วยจั๊บอึด
40 บาทนี่ 40 บาท
อันนี้อะไร ว้าว อันนี้ก็ได้ ปอ
40 บาท
40 บาท
เผ็ดเผ็ดเลย
40 บาท มันก็คุ้มแล้วเนาะแนวนี้
คุ้มยัง
โอ้
พอกินเนาะ ว่าซั่นซะ
บ่ได้พอกินแล้วคุ้มแล้ว ซื้อมากินก็คุ้มอีกแล้ว เพราะว่าเฮาได้หลายอีหลี 40 บาท ถ้วยบักใหญ่หนึ่งแม่นบ่ล่ะ
10 เนาะ
เออ นี่ตามแรงงานลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยทุกคน นี่ก็กินก๋วยจั๊บข้าวเหนียวห่อหนึ่งบ่ได้บ่าวยีเฮ็ดนั่น เออ พักได้นี่ เออ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งอะเด้นี่ เออ ข้าวเหนียวกับก๋วยจั๊บพุ้นใดนี่ พี่น้อง อันนี้คือการแบบว่ามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยทุกคน
เป็นหยัง
นี่ นี่ ก๋วยจั๊บนี่ แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง โอ้ สุดยอดแหละ ถือว่าแซ่บแล้วพี่น้องนี่ กัดหมากพริกเข้าไปนี่สุดยอด บ่าวยี นี่ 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 หมากพริก นี่ คักเลยนี่ เผ็ดบ่บ่าวยี เผ็ดบ่ บ่เผ็ด บ่าวยีเว้านะ โอ้ย บ่าวยีเรามักกินเผ็ดอยู่แล้ว นี่พี่น้อง อันนี้บ่อนเฮ็ดงานของบ่าวหลั่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่อนโรงน้ำแข็ง บ่อนบ่าวหลั่งเฮ็ดงานทุกคน ก็มีโซดา มีน้ำแข็ง มีน้ำพร้อมพี่น้อง บ่าวหลั่งไปส่งนะทุกคน พุ้นทางในก็สิเป็นน้ำทุกคน แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นถังน้ำแข็งทุกคน นี่ถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งหลอดน้อย หลอดใหญ่ปนมีหมดทุกคน แล้วก็น้ำแข็งก้อนจังซี่ทุกคน นี่ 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 ต้นมะม่วง เห็นบ่พี่น้อง มะม่วง ต้นมะม่วง นี่ นี่ ต้นมะม่วงทุกคน ต้นมะม่วง ป้า นี่พี่น้อง บ่าวหลั่งก็เลี้ยงปลากัดได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงปลากัด นี่ เลี้ยงปลากัดอยู่ในนี่ มีปลากัดได้ บ่าวหลั่งเอาปลากัดมาเลี้ยง แล้วก็มีไก่พร้อมทุกคน ไก่ผู้โอก ไก่ชน ไก่ตีนั่นแหละพี่น้อง นี่ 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 ไก่ นี่เห็นบ่ทุกคน นี่ นี่ ไก่ <laughs> ลูกพี่ว่าเลี้ยง เลี้ยงจักหน่อย งูเหลือมมากินอีกได้ทุกคน มันอยู่ข้างคลอง เดี๋ยวงูเหลือมปีนขึ้นมาก็เรียบร้อยอีกแล้วนี่ นี่ เห็นบ่นี่ อันนี้ก็สิเป็นคลองทุกคน บ่อนบ่าวหลั่งเฮ็ดงานทุกคน อยู่นนทบุรีสามัคคีพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวหลั่งสิย่างออกไปทางนอกให้เบิ่งเด้อ อยู่หน้าปากซอยบ่อนบ่าวหลั่งเฮ็ดงานนี่ทุกคน นี่ นี่เห็นบ่ ทางหน้าบ่อนบ่าวหลั่งเฮ็ดงานก็สิเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวทุกคน เห็นบ่พี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อ หน้าบ้านแต่ละบ้าน หรือว่าหน้าบ่อนบริษัท หรือว่าอันหน้าบ้านแต่ละบ้านนี่สิมีถังขยะ ถังขยะนี่ต้องมีนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ถังขยะนี่มี ถังขยะนี่ต้องมีทุกบ้าน เนี่ย ອັນນີ້ກໍຊິເປັນອັນຖະໜົນໃຫຍ່ທຸກຄົນເອີຍ ຊິເປັນຖະໜົນໃຫຍ່ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຖະໜົນໃຫຍ່ຢູ່ໃນປະເທດໄທທຸກຄົນ. ບ່າວຫຼັ່ງຍ່າງອອກມາໜ້າໂຮງນ້ຳແຂງແລ້ວທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຫາ ບ່າວຫຼັ່ງຍ່າງອອກມາແລ້ວ. ອັນນັ້ນຊິເປັນຮ້ານກ໋ວຍຕຽວ ດຽວບ່າວຫຼັ່ງຊິໄປຖາມເພິ່ນວ່າເພິ່ນເຮັດງານຢູ່ໃນປະເທດໄທ ເພິ່ນໄດ້ອີ່ຫຍັງແດ່ ມາເຮັດງານຢູ່ໃນປະເທດໄທນີ້ ປະເທດໄທໃຫ້ຫຍັງແດ່. ນີ້ ບ່າວຫຼັ່ງຊິແລ່ນໄປພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ອັນນີ້ກໍບ່າວລ້ານຢູ່ພຸ້ນ ພຸ້ນ ທຸກຄົນ ພຸ້ນ ບ່າວລ້ານຢູ່ພຸ້ນ ບ່າວລ້ານ ບ່າວຕ້ອມ ອັນນີ້ບ່າວຕ້ອມເພິ່ນກະກ໋ວຍຕຽວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຮັດກ໋ວຍຕຽວຢູ່ບໍ່ບ່າວຕ້ອມ? ໂອ້ ບໍ່ ບ່າວເມົາ ອັນນີ້ຕາເມົາ ອັນນີ້ ນີ້ໆ ບ່າວຕ້ອມເພິ່ນເຮັດກ໋ວຍຕຽວຢູ່ທຸກຄົນ ກ໋ວຍຕຽວເຮືອທຸກຄົນ ກ໋ວຍຕຽວເຮືອ. ອັນນັ້ນກະພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄົນບ້ານເຮົາພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ນີ້ ອັນນີ້ກະອ້າຍຂາຍຜົນລະໄມ້ ນີ້ໆ ໂອ້ ເຈົ້າຂາຍຫຍັງແດ່ອ້າຍນີ້ຫະ?
ໂອ້
ໝາກສີດາບໍ່ນີ້ຫະ? ໝາກສີດາບໍ່ນີ້ຫະ?
ໝາກແອັບເປິ້ນ ໝາກແອັບເປິ້ນ.
ເວົ້າອັນນັ້ນກໍໄດ້ແມ່ນບໍ່ນີ້ຫະ? ຄືສີຂຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແດ່ນີ້ ບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ເຄີຍກິນຈັກດີ້ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂອ້ ອັນນີ້ຄືແບບວ່າບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງ 10 ໂມງພີ່ນ້ອງ ບ່າວຫຼັ່ງກິນເຂົ້າແລ້ວກໍມາສຳພາດ ມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນຢູ່ໃນຮ້ານກ໋ວຍຕຽວພີ່ນ້ອງ ນີ້. ໂອ້ ກໍຢາກຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ຫາແຕ່ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວເດ້. ມື້ແລງພຸ້ນແຫຼະຊິມາກິນນະ ມື້ແລງ ມື້ແລງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຫຼັ່ງຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນີ້ ອັນແດງໆ ອັນນີ້ນີ້ ບອກບ່າວຫຼັ່ງນີ້ດູ ພີ່ສັງອັນນີ້ຫາ ນີ້ໆ ນີ້ ບອກບ່າວຫຼັ່ງແດ່ນີ້ ອັນແດງໆ ອັນນີ້ ນີ້ຄືອີ່ຫຍັງອັນນີ້ຫາ? ບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ຮູ້ເດ້ ໃຫ້ຄວາມຮູ້ບ່າວຫຼັ່ງແດ່ເດີ ຜູ້ໃດຮູ້ກໍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບອກບ່າວຫຼັ່ງແດ່ທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ກໍພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຢູ່ຫຼາຍຄົນຢູ່ ນີ້ ອັນນີ້ກໍເພິ່ນກໍນັ່ງຢູ່ ນີ້ ໝໍໂກ້ ສະຫວັດດີໝໍໂກ້ ສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ. ເວົ້າອັນໃດກໍໄດ້ ປຸງກ໋ວຍຕຽວຢູ່ມາຫາ.
ຄົນລາວອ້າຍ.
ສະຫວັດດີຕາເມົາ ສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີ. ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄົນບ້ານເຮົາໝົດທຸກຄົນ. ໂອ້ ສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີ. ໂອ້ ເຮັດຫຍັງນີ້? ເຮັດອີ່ຫຍັງອັນນີ້ຫະ? ໃສ່ກ໋ວຍຕຽວບໍ່? ແມ່ນ. ນີ້ເພິ່ນກໍເຮັດອັນອີ່ຫຍັງວ່າ ພັບຖົງໄວ້ຫັ້ນທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍຫຼາຍຄົນຢູ່ ຄົນບ້ານເຮົາມາເຮັດງານຢູ່ໃນປະເທດໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານເຮົາກະເພິ່ນມາເຮັດ ຫຼາຍຄົນອີ່ຫຼີ. ຮະ?
ອັນນ່າ ຮ້ານຈະປິດນະ.
ບໍ່ ເອົາຈັກກະສອບ?
ບໍ່ ກໍຖາມວ່າຮ້ານຈະປິດ ວ່າຈະວ່າງ.
ນີ້ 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 ຮະ? ໂອ້ຍ ບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ມີດອກ ບ່າວຫຼັ່ງນະບໍ່ມີດອກ ມີແຕ່ບ່າວຫຼັ່ງຊິເອົາມາໃຫ້ບ່າວຕ້ອມນີ້ແຫຼະ. ບ່າວຫຼັ່ງຮັກບ່າວຕ້ອມ ບ່າວຫຼັ່ງຮັກຜູ້ຊາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຫຼັ່ງຮັກຜູ້ຊາຍເດ້ ບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ມັກຜູ້ຍິງ. ນີ້ ບ່າວຫຼັ່ງຮັກບ່າວຕ້ອມ. ກະພຸ້ນແຫຼະ ຊ່ວງແລງໆພຸ້ນແຫຼະຊິເອົາມາໃຫ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າບ່າວຫຼັ່ງກະເຮັດງານຢູ່.
ຜູ້ອື່ນນີ້ຊິໄດ້ຈັກດອກເນາະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ອັນເຮືອເນາະ ສົມວ່າເຂົາວ່າກ໋ວຍຕຽວເຮືອ ເຮືອເລີຍນີ້ ປ້າ ຄັກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ນີ້ ນີ້ ຍິ້ມແດ່ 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 ຊິເຮັດໜ້າປົກນີ້ ຍິ້ມແດ່ ຍິ້ມແດ່ ນີ້ ຊິຖ່າຍເຮັດໜ້າປົກນີ້. ພຸ້ນ ບ່າວເມົາ ບ່າວເມົາ ໄປໂບກມືບາຍບາຍແດ່ພຸ້ນ ເອີຍ ພຸ້ນ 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 ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂມໂກ້ ໂມໂກ້ ອັນນີ້ໂມໂກ້ ໂບກມືບາຍບາຍແດ່. ນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ຊິເປັນຖ້ວຍກ໋ວຍຕຽວທຸກຄົນ ຖ້ວຍກ໋ວຍຕຽວ. ຫັ້ນ ຫັ້ນ ໄດ້ພຽງກິນຫັ້ນ ໄດ້ພຽງກິນຫັ້ນ ມາເບິ່ງແດ່ ມາເບິ່ງແດ່ ມາເບິ່ງແດ່. ອີຫຍັງອັນນີ້ຫະ?
ກິນລາເຕ້
ລາເຕ້ ຈັກບາດ ຈັກບາດ?
ແກ້ວລະ 20
ແກ້ວລະ 20 ບາດ. ແມ່ນ ເວົ້າອັນນີ້ກໍວ່າມັນກໍຄຸ້ມແລ້ວເຮີ້ຍ. ໂອ້ ແກ້ວລະ 20 ບາດ ແກ້ວລະ 20 ບາດພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ລອງຊິມເບິ່ງດູ ລອງຊິມເບິ່ງດູ. ອຶບ ເອີ ສຸດຍອດແນ່ ແຊບ. ບ່າວຫຼັ່ງເມືອລະເດີ ບ່າວຫຼັ່ງເມືອລະເດີ. ບ່າວຫຼັ່ງກະຊິໄປເຮັດງານຕໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້. ບ່າວຫຼັ່ງກະຊິໄປເຮັດງານຕໍ່ແລ້ວ ເພາະວ່າວ່າງບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ກະມາສຳພາດ ມາຖາມໄຖ່ເພິ່ນເຮັດງານຢູ່ໃນປະເທດໄທ. ກະບໍ່ໄດ້ຖາມດອກ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດງານຢູ່ທຸກຄົນ. ມາຖ່າຍເພິ່ນຊື່ໆ. ເນີ້ຍ ບ່າວຫຼັ່ງກະຊິຂ້າມຖະໜົນໄປທຸກຄົນ. ເນີ້ຍ ຂ້າມມາປຶບກະຊິເປັນບ່ອນບ່າວຫຼັ່ງເຮັດງານເລີຍທຸກຄົນ. ນີ້ ຂ້າມມາກະຊິເປັນບ່ອນບ່າວຫຼັ່ງເຮັດງານ ກະຊິເປັນໂຮງນ້ຳແຂງທຸກຄົນ ຢູ່ແຖວສາມັກຄີຮະທຸກຄົນ. ນີ້ ບ່ອນບ່າວຫຼັ່ງເຮັດງານກັບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເອົາກະບະສົ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ເພາະວ່າລົດໃຫຍ່ຍັງສ້ອມບໍ່ແລ້ວທຸກຄົນ. ໝາກມ່ວງກໍມີເດ້ທຸກຄົນ ນີ້ ນີ້ໝາກມ່ວງນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ປ້າ ນີ້ ບ່າວຫຼັ່ງກໍຊິໄປສົ່ງນ້ຳຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ບ່າວຫຼັ່ງໄປສົ່ງນ້ຳກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິລ່ຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະຫວັດດີຄັບຜົມ.